อาหารอาบยาพิษที่คนส่วนใหญ่คาดไม่ถึง หลายคนอาจจะเห็นพ่อแม่ หรือตัวเราเองเนี่ยพอมีอายุเพิ่มขึ้นสุขภาพแย่ลง มันมีสาเหตุอื่นอีกไหมหมอเฟิร์นบอกได้เลยว่ามี ตั้งแต่ไม่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารบางอย่าง การพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียดสะสม แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกคุณในวันนี้ คือมันมีอาหารอยู่บางอย่าง มีโทษที่แอบแฝงอยู่ในนั้น ซึ่งถ้าเราเข้าใจจะรู้เลยว่าถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนั้นให้น้อยลง ไม่ใช่ว่าห้ามกินนะ แต่ให้กินน้อยลงหน่อย จะช่วยทำให้โอกาสที่เราจะเกิดโรคเบาหวานความดันหัวใจเนี่ยลดลง ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างขนมที่ใส่เนยเทียม เช่นคุกกี้บางยี่ห้อ ให้คุณลองสังเกตดูส่วนประกอบสักนิดนึง แล้วคุณจะเห็นเลยว่ายี่ห้อที่มีราคาสูงหน่อย มักจะใช้เป็นเนยแท้ ส่วนที่ราคาถูกหน่อยเนี่ยรสชาติก็อร่อยเหมือนกัน แต่ใช้เป็นเนยเทียม เขาพบว่าเนยเทียมเนี่ยมันมีส่วนทำให้หลอดเลือดของคุณแข็งตัว หรืออักเสบได้ง่ายขึ้น อธิบายง่ายๆอย่างนี้ หลอดเลือดของเราเนี่ยก็เหมือนสายยาง เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็ยืดหยุ่นได้ดี แต่พอใช้การไปนานๆ ก็เหมือนหลอดเลือดที่อักเสบเยอะๆ มันก็จะแข็งตัวทำให้หลอดเลือดนั้นตีบ ถ้าเกิดที่หัวใจก็เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบ ถ้าเกิดที่สมองก็เกิดหลอดเลือดสมองตีบ ดังนั้นให้คุณลดอาหารเหล่านี้ลง แต่ไม่ได้ห้าม เพราะอะไรที่คุณกินมากเกินความจำเป็นหรือเกินความพอดี ย่อมส่งผลเสียมากกว่าการได้รับประโยชน์ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคน